สวัสดีค่ะมื้อนี้มีนายมาซื้อปิ้งไก่นะคะเช้าแรกเช้าแรกของเมืองขุนหาญนะคะ มาเบิ่งปิ้งไก่นะคะปิ้งใส่10 บาทจะเบิ่งโลดบ่มีไผได้กินเด้อคันบ่มาซื้ออยู่เมืองขุนหาญปิ้งบักเบอเรอบลาพุ่นเด้อมัน เห็นบ่เนี่ย ปิ้งไส้10 บาท ปิ้งกระดูก10 บาท เบิ่งดู บ่แม่นไม้ธรรมดาเด้อพี่น้องปิ้งไก่นะ25 บาท อุดรนะคะบ่40 50บ่ได้กิน ปิ้งตับ10 บาทเห็นบ่คุณน่ะ
ทอดก็35
นี่ก็10ใช่ไหม นี่ก็10เห็นว่าพี่น้องเห็นว่าเนี่ย ตับหมูตับไก่10 10ปาติโต สองไม้ก็ อิ่มย้อนพุ่นเนาะ แต่ของบ้านเฮามันถูกเนาะ หมายถึงว่าเฮ็ดกับข้าวเห็นบ่กับข้าวที่เขาแพ็คขายอะที่เราซื้อเมื่อกี้
20 บาท
20 บาท อุดรไม่ได้กินนะลูก นั่นน่ะดู โครงไก่น่ะถ้าไม่20ไม่ได้กินนะ25ด้วยซ้ำมั้งอุดรน่ะ
มีอุดรมีข้าวแกง20 บาท แต่ต้องร้านป้ามากๆ
ร้านอยู่ท้ายท้ายสุดเพื่อเลยนะคะร้านปิ้งไก่ท้ายสุดหมู่ด้วยนี่ อยู่ตลาดขุนหาญหานสุดท้ายเด้อ มาซื้อได้สนใจมาซื้อได้ ถ่ายไปโฆษณาให้ ลง YouTube ปิ้งไก่10 บาท เห็นบ่นี่ปิ้งโครง10 บาท อันนี้25 25 25 10 10บ่มีหมองใดได้กินนอกจากตลาดขุนหาญเด้อพี่น้องย่างบ่โลด หานสุดท้ายสายซอย เด้อรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ